สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านยอดอะไหล่ยนต์ครับผม วันนี้เข้าใหม่ครับ 3 ตัว P11 ก๊าซ 4HK 210 แรง 4HK 240 แรงครับผม ตัวนี้ถอดอะไหล่ทุกตัวครับผม หรือทุกตัวครับ หรือเป็นอะไหล่ทุกตัว นี่ 4HK 210 นะครับ FRR ตัวนี้ก็รื้ออะไหล่ครับผม อุปกรณ์อยู่ครบเครื่องดีครับผม ตัวนี้เครื่องดี ตัวนี้เพิ่งมาจากญี่ปุ่นเลยตัวนี้ ตัวนี้ 240 แรงครับ 4HK เทอร์โบคู่ twin เทอร์โบครับผม ตัวนี้เครื่องมีปัญหาครับ มีปัญหาจากฝั่งญี่ปุ่นแล้ว ก็เลยจับรื้อเลยครับ ไม่ได้เช็คอะไรเลย ถอดสดๆเลยครับ เครื่องตัวนี้ดีครับ อันนี้ติดรถอยู่ แค่มีรอยถอด ยัดตู้มาเฉยๆครับผม ตัวนี้เป็นรถห้างบ้านเราครับ 360 แรงก๊าซห้างแท้ นะครับสวยๆเดิมๆ ไม่มีแกะเลยครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้ครับ ร้านยอดอะไหล่ยนต์ สวัสดีครับ